ท่านผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมกันนะครับ พายุมู่หลานนี่นะครับ เล่นพ่นพิษแล้ว ทำมาหลายจังหวัดเนี่ยไปกันแล้วครับภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือนี่ ที่เชียงรายครับเชียงรายผู้สื่อข่าวรายงานก็เข้ามาจนถึงเวลานี้นะครับเนี่ยจนถึงเวลานี้น้ำก็ยัง เต็มขังบนถนน สายหลักๆเลยกลางเมืองเชียงรายเลยนี่ ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าตั้งแต่เมื่อคืนมันตกมาไม่หยุดอ่ะทั้งคืนทั้งวันที่เชียงรายนะครับหลังจากที่ได้เกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้นะครับจากพายุของมู่หลานนี่แหละครับก็ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลง ลำน้ำขนาดเล็กในพื้นที่ตำบลนางตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีปริมาณน้ำมากและทำให้การระบายน้ำไม่ทันจนเอ่อล้นท่วมผิวจราจร บนถนนพหลโยธินทั้งขาขึ้นขาล่องเส้นทางไปอำเภอแม่จันแม่สายนะครับเข้าตัวเมืองเชียงราย ตั้งแต่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายตำบลบ้านดูจนถึงทางเข้าบ้านป่าห้าตำบลนางแลระดับน้ำสูง สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ รถเล็กๆเนี่ยไปไม่ได้ละตอนนี้เขาบอกทำให้รถที่สัญจรไปมานะครับ ก็สามารถใช้เส้นทางช่องทางเดียว คือระยะทางยาวกว่าสามร้อยเมตรส่งผลให้การจราจรติดขัดมากนะครับ ติดขัดมากเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานก็ต้องเร่งมาช่วยเหลือกันนะครับ สำหรับบ้านเรือนราษฎรในตำบลบ้านดูตำบลนางแล รวมทั้งนาข้าวของชาวบ้านก็มีน้ำท่วมปริมาณมากเช่นกัน โดยปริมาณน้ำเริ่มลดลงนะครับเช้าวันนี้ เพราะไม่มีปริมาณน้ำมาเติมเข้าก็คือฝนหยุดตกนะ นะครับ ซึ่งก็คาดว่าช่วงบ่ายของวันนี้นะครับปริมาณน้ำก็จะลดลงสู่สภาวะปกตินะครับ สำหรับที่เชียงรายนะครับนายพัฒพงศ์โพเกตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านดู ก็ได้บอกว่าน้ำที่ไหลเอ่อท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านดูเป็นน้ำที่ไหลมาจากดอยโป่งพระบาทซึ่งจากการสำรวจพบว่าพื้นที่ในเขต รับผิดชอบของเทศบาลตำบลบ้านดูโดยได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งนำกระสอบทราย ก็ลดรางเอาเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยกันนะครับยังไงก็ต้องช่วยกันไว้ก่อนนี่คือจังหวัดเชียงรายครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์